น่าจะลงได้แค่รอบเดียวเอาผมเชิญพี่ละมาขึ้นไหม
อัดคลิปอะไรนี่โยกเยกเหรอ
ขึ้นปะ
คือแต่มันทำไม่ได้
พี่ว่าไงนะ
มันกดไม่ได้
กดไม่ได้
password ง่ายเกินอ่ะ
มันบอกว่า มึงลงครบแล้วเนี่ย
แซดนี่
ลงไปแค่รอบเดียว
นะ
ไงวะ
ได้
ลงไปแค่รอบเดียว
ก็ยังไม่ได้
ไม่ต้องรีดิ ว่าลงไปตอนกี่โมง
เอาพี่ลงมากี่รอบกันดีกว่าเอ้ยไม่ลงมากี่รอบอะ
เมื่อวานเหรอว่าลงไปสองรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งหลุด อีกรอบหนึ่งไอ้ตัวเฮียอีกคนนึงมันหลุด
มันก็สามรอบอะมันก็ครบแล้วแหละแล้วคงต้องรอ
อะไรนะไอสัตว์เลี้ยงอะไรลาวอะ เท่เบอร์
ไหนวะ
เว็บเถื่อนเลยว่ะ
ไหนสัตว์เลี้ยง40,000เลยเหรอ
แม่ไม่ได้กินเหี้ยอะไรเลย
เท่เกิน ไปเอามาแต่ไหนลาว เอามาลาว
ไม่เอาโยเกงมาใช่ไหม อันนี้พี่ไม่ได้เปิดสัตว์เลี้ยงไว้หรอ
มาดูโฆษณาเดี๋ยว
ไหนไม่เปิดพี่ มัน
เมื่อเขียวซาวแท็ก
มันเกะกะเหรอเปิดเก่งนี่
มันตัวใหญ่อะ
ตีน้อย168.com เว็บ
ตีน้อย168
เนาะ หาเติมเลยนะรหัสตามที่ตั้งส่งมาเลยนะ
โอเคครับ
มีอันเดียวมีตีน้อยอันเดียว
ครับครับ เดี๋ยวผมกำลังติดตั้งอยู่
ตามหนังใหม่ได้ที่ FWI
โตสมัครง่ายที่มา
มีคนพาลงเจเนซิสแล้วพี่ต้น ผมจะได้เจเนซิสแล้ว เดี๋ยวผมจะได้รีเจดีถาวรแล้วพี่
อะไรวะเนี่ยกูไม่เห็นเข้าใจเลยที่มึงส่ง
เอ้ยแต่ นันโนะ
เนี่ย
ก็มาไม่ทันขวานปลายอยู่ดีว่ะ
77,000 บาทต่อตัน
ภาพกากจังวะ แต่ก็ดีกว่าเสียงกาก
อัตราแลกเปลี่ยนเท่ากับ ทำไมกูต้องเปลี่ยนเป็น USD ด้วยวะเนี่ย
เอ้ยขอได้แหวนได้ไหม ไอ้เหี้ยผมมีเอ็มพอยหมื่นเดียวแม่งแหวน14,000ซื้อไม่ได้
เว็บเถื่อนก็เสียงเบา แต่ยังไม่เบาเท่าของ
บอมแพ็กมาทำเหี้ยอะไร
อันนี้พี่ได้ใส่กำไรนะมาปะ
ครับ
ที่รัก หวัดดีทักทายบิลลี่สิ
เฮ้ยพี่ต้นผมได้เฉินวูมาลงผีสามไหมพี่
เขาเป็นแบบนี้กับทุกคนนั่นแหละ
มันหายแกพี่ต้นกู
มันจะลงยังไง
เฮ้ยแกไม่รอดแน่
ผีสามมาลงได้เหรอแล้วนี่
สู้กันอีสานไหม
ลงสามคน
ผีสามนะไม่ใช่ อันนั้นนะ
ค่าขนส่ง28
มันแม่งคนละเซิร์ฟนันโนะ
ตันเท่ากับ
ผมไปเล่นเซิร์ฟในลาว
ผมเล่นอันนี้กันอยู่
77,000 บวก 14,000 กลายเป็น
อินโดนอยู่
ต่อตัน
เอาไปอินโดลาว
หารอัตราแลกเปลี่ยน
ก็ มาเลไม่มีอะไรทำแล้ว
ไม่น่าหรอก
มาเลทำครบหมดแล้วอะ
อ๋อ
รอถ้าเล่นอีกทีก็นานๆ5 ทุ่มไม่มีอะไรเล่นอีกอย่าง
ปัสสาวะใส่มะนาว
เยอะเหมือนแปดอะเนาะ อะไรมันลงได้บ้างวะ
ค่าสินค้า
เอ้ยพี่ต้น
นะ
เชี่ย งั้นเดี๋ยวนะแป๊บนึง
ได้
ฉันแค่ทำนายเล่นน่ะ ฉันเป็น
กดครบยัง
ค่า
ครบแล้วก็ครบแล้วนี่ไง
อีก3 เดือน
ได้แหวนยัง
โดนฉันทำอีก
อะไรนะ
นายทำหน้าเหมือน
ได้แหวนไหม
เป๋ง
ไม่ได้แหวนนะได้แต่เฉินวู
ใช่ปะล่ะ
ทำไมตัวมันใหญ่อย่างนั้นนะ
ใช่นั่นแบทแมลงเก่า
ลงอะไรได้บ้างวะเนี่ย
แต่คมนะจับดูดิ
เช้าอ่ะ
คอตายได้ตอนหลับ นายชอบ
ตี 5ตี 4:30
สุดๆเลย ดูนี่
เออ
กูไม่ชอบซูเปอร์แมน
กระสุน9 มมยิงใส่ซูเปอร์แมน
ก็ตี 4อ่ะตี 4กกนี่ก็ออกอ่ะ
น่าจะ500-600หรืออาจจะกว่านั้นอีก
385,000 บาทต่อตู้ค่า
ตี 4
ไม่มีอะไรนายระวังตัวไว้ก็ดีแล้ว
ทำไมเสร็จ
ไม่ฆ่าคนแต่เขาฆ่า
4,000
ทำไมเสร็จก็ตี สักตี 5:30ก็ออกแล้ว
บอกว่าชายชุดดำบอกพวกมันว่าชายชุดดำส่งแกมา
ไม่ใช่ บ้าเลย หลงเลยประมาณตี 4:30ก็ออกแล้ว
ไม่บอกว่าเดี๋ยว
ตี 4:30ออกจากบ้าน
It's about dry is power
อะไรครับ ซัดกันโนเนี่ย
เออ เขาจะไม่ได้
มันกดได้นะลงได้อยู่แล้วลงหนึ่งคนยังลงได้เลยพี่
โยกเยกเชิญอยู่
เนี่ย
ทุกมือรวมพลัง
ว่าลงผักเนี่ยไม่มีน้ำแข็ง
ก่อนจะกิน
เดี๋ยวผมทิ้งเฉินวูให้
วันนี้ขอบคุณ
แล้วกูมีไอ้นี่
ขอบคุณสำหรับ
เฉินวู
อาหาร
เฉินวูมันดีมันยิงแตกเลยนี่ แล้วก็มาเห็นบอกก็มี
โรงเรียนใหญ่นักเรียน 2,000 คนก็อาจจะคิดว่า
โอ้ยเหี้ยคนแรง
แปลกหน้าเยอะจัง
สารภาพบาป
มองว่าอีกหน่อยน่าจะ
เออแรงจริง
เรานี่ก็จะ
ให้ผมซื้อระเบิดน้ำแข็งแล้วไปลงอันนั้นไหม
ชื่อเชอรี่ดีสุด
ตรงอะไรวะ
น้ำแข็งมันซื้อได้7 วันอะแต่เฉินวูไม่ได้3 วันไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวลองเอาเฉินวูอยู่
สนามบินปลอดภัยหายห่วง
เฮ้ยคนขอปืนว่ะ
เสกน้องมาพี่เสกน้องมา
เธอเป็นงี้บ่อยหรือเปล่า
อยู่เงียบๆแล้วทำให้ฉันอึดอัด
เดี๋ยวนี้ไม่เคยยอมให้ตัวเองอึดอัดเลย
เติมดีกว่ามั้งเติมได้เติม
ไม่ต้อง
ร้านหนึ่ง
ตลอดก็ได้
เติมทำอะไร
ไม่ได้เป็นพี่
ไม่รู้เติมไปเฉยมีใครไปละอ้าวฝาก
ไอ้เชี่ยแมปไม่ยังบั๊กอยู่เลยพี่
หนูแค่อยากมีพี่ชาย
โคตรโง่
เฮ้ย
เฮ้ย
คือฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
จริงๆ แล้วฉันรู้สึกปลื้มมากเลยล่ะ เขาบอกว่า
เออมันจะเห็นป่ะพี่ยกเยกนี่
เขา
มึงโหลดแบบ
เรียกตัวเองว่าเป็นพ่อมด เขาแต่งตัวเหมือนพ่อมดจากแฮร์รี่พอตเตอร์หรือในหนังคุณบอกใช่ไหมว่ามีคนเคยเจอแบบนี้เหมือนกัน
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ คุณจำได้ไหมเขาพูดอะไรกับคุณ
เขาลองใจฉัน คือว่ามีรูปปั้นเรียงกัน ตารูปปั้นเหมือนกำลังจ้องมองฉันทำให้
ไม่มีเรื่อง
ฉันคิดบางอย่างล้วนแต่เป็นเรื่องเลวร้าย
สะดุดตกใจ
นี่มันคล้ายๆกับที่คุณเห็นหรือเปล่า
เอ้าพี่มันก็มีรีก่อนนะ
ใช่ค่ะ นี่แหละเหมือนกับที่ฉันจำได้
ใช่เมื่อกี้ก่อพี่เหลือศูนย์อะ
ฉันไม่เข้าใจคุณรู้ได้ยังไง
การเห็นภาพเหมือนกันเกิดขึ้นได้ในกลุ่มคนที่เป็นอุป
สองรอบนอนเนาะ
อุปทานหมู่เหรอ
ฉันรู้
ยกเยกมีรีก่อ
คำนี้มันอาจฟังดูเป็นละคร
ลงได้สองรอบเหรอ
แต่การเห็น UFO
ไม่หมายถึงว่าจบไทยนั้นไม่ได้ไงต้องจบประมาณอีกสองรอบอะรอบนี้มันจบไม่ทันหรอก
คนต่างเหตุการณ์แต่ละคนไม่รู้จักกัน
ดาเมจ
เซิร์ฟวิดีโอในชื่อเกมชื่ออะไร
เตะได้ไงวะเนี่ย
แมตช์ออนไลน์
เฮ้ย
เซเลอร์
ถามเธอเรื่องสัญ
มันต้องถอยมาหน่อยอะพี่มันจะลง
พี่ต้นอย่าลืมส่งมันให้ตา
มันเตะมันว่าเล่น
ได้เห็นมา
ส่งอะไรวะ
คุณได้เห็นสัญลักษณ์อะไร
ไอ้นั่นไงตัว
ก่อนที่
สตาร์เกต
คุณจะถูกลักพาตัวไป
ส่งให้
เชี่ยผมไม่มีเกิดพี่ต้นเรียบร้อยแล้ว
สายฟ้า
บูมเล่นกับพี่สินไหม
ฉันคิดว่าฉันถ่ายคลิปไว้
อ๋อ
เล่นอะไรเหรอ
มันมีอะไรบางอย่าง
พี่สินจะเล่นอะไรวะ
ตัวเลขที่บนนาฬิกาปลุกของฉันมัน
มึงเกิดยัง
ฮัลโหลพี่สิน
เกิดไม่ได้ ผมไม่มีเกิด
เดี๋ยวพี่จะเล่นอะไรวะ
พี่เห็นศพผมไหมล่ะ
ผมอยากดูคลิปนั้น
มิสควานี่ดร
อ๋อ
สิวนะ
อยู่แถวปาตางบันไดขึ้นน่ะเดินไปแล้วกดเห็ดรัวๆเลยก็ได้
น่าจะเห็นสอง
พี่ พี่เก็บปืนผมเมื่อกี้อะ
นั่นใคร ฮัลโหล อะไรเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น
17 26
ฉันจะเรียกตำรวจนะ
4 3
แล้วแสงสว่างจ้าเกิดขึ้นรอบตัวฉัน
ร่างไหนร่างนี้ปะ
รู้สึกเหมือนถูกลากลงไปในอะไร
ไม่รู้
แล้ว
แต่ร่างนี้ แต่พี่ไม่ทันหรอก
ไหนวันที่7 ธันวาเจอกันเด้อ
ไม่เจอพี่
เฮ้ยเฮียเสียใจว่ะ
ไปไหนอะยิงสีอะไรอะ
ไป ไปทำงานชนพี่
ซิวนะ
ไอเซิร์ฟอินโดชื่อเกมชื่ออะไร
ความกระตือรือร้น ถึงคุณเป็นคนออกทุนโปรเจกต์ก็จริง
แม ทเออร์เลอร์เรียบร้อยผมออกห้องแล้วพี่
ถามผู้ป่วยฉันไม่ต้องการให้คุณมาแทรกแซง
ฮัลโหลมันชื่อว่าแมทเออร์เลอร์ฮัลโหล
คนผมยังไม่เคยเห็น
อะไรนะ
อะไรเหรอ
เออเลอเฉย
รุดอ่ะ
พี่ต้น
ก็หลุดสิพี่ก็ผมไม่มีที่ชุบผมบอกให้พี่ไปกดชุบพี่ก็ไม่มากดให้
ก็กูบอกว่ามึงอยู่ตรงไหนมึงก็ไปชู
ผมก็บอกว่าทางขึ้นให้พี่ไปกดตรงที่พี่เก็บปืนผมเมื่อกี้ที่พี่เก็บปืนผมอะ
ต่อยเลยต่อยเลย
นี่มันอะไร
ลองลงอะไร
หลายปีมาเนี้นะ
นั่นผมมีชุบนวดซื้อแล้วกัน
ผมเชื่อว่า ผมได้ชุดตัวเลขที่ผิดมา
เห็นพูดเรื่องอื่นกูเลย
หรืออาจจะ
ไม่ นี่เลย
เป็นสัญลักษณ์ที่ผิดในการเปิดประตู แต่บนนาฬิกา
อย่าบอกนะว่าซุปก็ซื้อไม่ได้
วันนี้เขาไม่ออนเว้ย
ชุบก็ซื้อไม่ได้นะ
เมื่อวานกูลองใจดูเว้ย
วนซ้ำเหมือน
อยู่ถึงเที่ยงคืนกว่า
เปียก็ลง
เขาออนตลอดนะแต่เขาไม่เข้าอ่ะ
งั้นลงเปียดีกว่าแล้วสร้างห้องลงเปียเดี๋ยวเผื่อมีคนลง
เขาย้ายมึงอยู่ได้วะเขาเลยเขา
คุณอาจเห็น
งานมาไอ้วันนี้
แต่ขอบอกว่าเราไม่ได้กำลังศึกษา
พี่ไปดูงานใคร
ยังไม่ถึงเขามาเลยเว้ย
เอ้ยยังได้อะไรบ้างวะ
อะไรเขากูสนุกมากเลยเว้ย
แล้วก็เลยรับงาน
ที่แต่ละคนได้เห็น
อ๋อ
มันเป็น
แค่ทำตาราง Excel ก็ไม่ได้อะไรหรอกไม่เห็น
ไม่ได้ยิน
เห็นตาราง Excel แล้วต้องใส่สูตรเองนี่กูจะลบ
ว่าฮัลโหล
แล้วยังได้อะไรบ้างวะดูดิ
ไม่เอาหน้าดรศิวนา
มา
คุณคงไม่เชื่อว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องจริง
คูณเท่าไหร่พี่นะคูณ3คูณเท่าไหร่ตอนนี้จำไม่ได้
เฮ้ยเฮียเราเนี่ย
เซลมันจะมีของคณะทำไมปะ
100 100ไม่มีแบบเรื่องว่า
ว่าเฉพาะปะ
อ๋อใช่
มันจะไม่มีพี่ต้น
116ไง116ได้50,000
เป็นคนที่เกลียดการทำเอกสารที่สุด
ใช่
เดี๋ยวนะ
เนี่ย116 บาทได้50,000ใช่ป่ะ
ถ้าเติม
ยังไม่แก้อีกอ่ะ
100ใช่ไหมเดี๋ยวดูสีเกมให้แป๊บนึง
เกลียดมือไหม้อะน่ะ
100มันได้เท่าไหร่อ๋อต้องร้อย
เซิร์ฟวิดีโอนี่มันสมัครยากกว่านี่
ไม่นะ50,000พี่ก็จะได้เป็นเซต
เขาสมัครกันเองได้
โลโก้ได้ M point 30,000
กูที่ทำอันนี้เสร็จแล้วไม่ต้องเล่น
ได้หลัก
ยังเหลืออีกรหัส
แล้วก็ถ้าเป็น
ผมเฝ้ารอ
ก็จะได้ดอกไม้ก็ดอกสอง10
มังกรทองซึ่งไม่มีอยู่จริง
บลาฮาเดส
เจอกันแล้ว
แค่นั้นอะไม่ได้อะไรมากมาย
จำผมไม่ได้ใช่ไหม
เกลียดตึกน้ำแข็งเอ้ยตึกน้ำลาย
มันมีแต่ของยิงคนนะแล้วก็เอ็ม
ไอโปรแกรมไอเว็บไอเนี่ยมันต้องใส่อีเมลอีเมลถึงจะเข้าได้
หมายถึง
เจ้าคือเด็กคนนั้น
อีเกมใช่อีเมลก็สมัครแล้วบอกสมัคร
ท่านรู้ไหมว่าเด็กที่โดนท่าน
ไม่พี่สมัคร
ดีพอเขา
ไม่พี่มาก่อนคนมาลงเฟีย
ไม่รู้สินะสิ่งที่ท่านพูดกับผมเมื่อหลายปีก่อนทำให้ผมรู้ว่าจริงแล้วผมเป็นยังไง
ยากนะ
ก็ยาก
ท่านรู้อะไรไหม
ไม่ให้ใส่เป็นอีเมลบ้างบนอ่ะมันแค่จังหวะ
อันบนคืออีเมล
ไม่ได้มีหัวใจ
มากก็คืออะไรก็ได้
พ่อมดตนนี้อ่อนแอเกินกว่าจะหยุดพวกเราไว้ได้
แม่งหูกูจะแตกไอ้เหี้ยมีโคตรเหี้ยเลยสัตว์
หรือควรจะ
ใครมิกไว้แม่ก็ตบหูเลยที
ไปนอน
ดังด้วย
ดังไม่ได้
ไปไหน
เจ้าไม่ได้เจอแชมเปี้ยนของเจ้า
เล่นรถกันให้ไม่ได้
เราต่างหากที่เจอแชมเปี้ยนของเรา
สี่นั่นแหละ
ไปบ่นเลยว่า
นันโนก็ต้องรออีกยาวของ
กินน้ำว่าอะไรวะเดี๋ยวพี่ฟังเพลงอยู่
มันมาเล่นมาเลย
เนี่ยนี่จริงกูยังจะใจกู 70% แล้วกูจะไปแล้วเนี่ย
แชมเปี้ยนที่แท้จริง
เลิกกันนี่จะเลิกกันเนี่ยเบื่อแล้วไม่มีอะไรทำแล้ว
เลิกแล้ว
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เล่นไม่ได้เดี๋ยวฟิวไม่มีคนเล่นด้วยเดี๋ยว ฟิวไม่มีนี่
แตกไฟล์เกมเสร็จยังอะถ้าอยากให้ง่ายๆนะก็ต้อง stream ให้ดูอะง่ายสุดละ
ตั้งแต่ VIP 1เรา damage ต่ำตรงแล้วเนาะ